คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดค่าตัวของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะพระเอกซุปตาร์หลังจากมีการสละโสดขึ้นแท่นเป็นเจ้าบ่าวป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแถมไม่พอค่ะเห็นแบบนี้เนี่ยติดอันดับดาราชายที่ค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะทำเอาหลายๆคนค่ะต้องยอมรับนะว่าฮือฮาไปทั้งวงการบันเทิงแล้วก็หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะเมื่อทางด้านของพระเอกซุปตาร์อย่างคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยออกมาประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบเลยค่ะกับแฟนสาวนอกวงการก็คือสาววิกกี้หลังจากมีการคบหาดูใจกันมานานถึงปีกว่าแล้วนะคะโดยฤกษ์แต่งงานของวีกับวิกกี้เนี่ยก็จะจัดขึ้นในวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 นี้แล้วค่ะในเวลาต่อมานะคะพี่เวียร์ค่ะก็ออกมาเผยภาพเป็นการสวมแหวนให้กับสาววิกกี้ก่อนจะเข้าพิธีแต่งงานนะคะไม่พอคุณผู้ชมค่ะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ตามมาติดๆค่ะเพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยทางด้านคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ออกมาเป็นเหมือนเผยเป็นรูปจดทะเบียนสมรสกับว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงคุณผู้ชมขออภัยค่ะว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงก็คือคุณวิกกี้โดยในโพสต์นะคะมีการระบุข้อความบอกว่า 10:49 น.เวียก็บอกว่าพี่ครับทำไมให้มาหลายใบจังก็ด้วยความไม่รู้อะเนาะใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะคุณเวียเขาก็เอ่ยถามเจ้าหน้าที่ไปแบบนี้นะว่าทำไมให้มาหลายจังหลายใบจังสงสัยนะคะทีนี้พี่ตั๊กก็บอกว่าผมเชื่อแล้วว่าแต่งครั้งแรกจริงๆวิกกี้ก็นิ่งไปนะคะเขาบอกว่าไอ้เก้า เรื่องนี้ค่ะย้อนกลับไปเมื่อเวลาประมาณสัก 9:19 น.พี่เวียบอกว่าน้องครับจดทะเบียน ทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยน้องครับจดทะเบียนเนี่ยต้องมีพยานด้วยกัน2คนนะผมนี่คิดเลยใครอยู่แถวนี้บ้างวะอ๋อพี่ตั๊กห่างไป3โลไอ้ก้าวบ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอยฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับเรียนเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยครับสั้นๆเลยที่ไหนเจอกันขอบคุณวิกกี้ที่รักพี่ตั๊กไอ้ก้าวขอบคุณวันดีๆที่สนุกมากๆแล้วก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มพี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับพี่เวียเหมือนเขาก็ออกมาโพสต์เป็นแคปชั่นเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ออกไปจดทะเบียนเขาแล้วนะคะที่เหมือนมีการโพสต์รูปลงไปทีนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับแล้วก็เพื่อนๆที่ร่วมวงการบันเทิงกันอย่างมากมายนะคะหลายๆคนดีใจมากจริงๆค่ะทีนี้หลายๆคนก็รู้สึกว่าเอ้ยแล้วอย่างเงี้ยพี่เวียเวลารับงานในวงการเนี่ยยังมีงานในวงการอยู่นี่อยากจะทราบเหมือนกันนะคะว่าเวลาที่พี่เวียรับงานเนี่ยค่าตัวของพี่เวียเรทราคาค่าตัวเท่าไหร่กันแน่ก็คือในปี 2565 นี้นะคะวันนี้ค่ะเราเลยจะพาไปค้นหาข้อมูลนะว่าพี่เวียเนี่ยเรทค่าตัวเท่าไหร่กันแน่แล้วข้อมูลนะคะปรากฏว่าพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยถ้าหากว่ามีการรับเล่นละครนะคะจะอยู่ที่ 80,000 บาทต่อตอนนะคะแต่ถ้าเกิดมีการรับงานโฆษณาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ7ล้านต่อชิ้นค่ะส่วนงานออกอีเวนต์นะอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทต่องานและพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะยังติดอันดับ 6 ดาราชายที่ค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยในปี 2565 ด้วยนะคะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย ก็เรียกได้ว่า popular แล้วก็ปังสุดๆ ฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะ ก็ไม่แปลกใจนะคะทำไมหลายๆคนถึงแบบเฮ้ยประกาศนู่นนั่นนี่ทุกคนถึงให้ความสนใจพี่เวียร์ขนาดนี้ เพราะว่าเขาเป็นหนุ่มหล่อหนุ่มฮอตแล้วก็ติดอันดับของไทยนะที่เป็นดาราชายที่ค่าตัวแพงที่สุดคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม